ohowowgood ธนาคารสินค้า ยินดีต้อนรับ ขออนุญาต แนะนำสิ่งดีๆในวันนี้ ขนมเปี๊ยะสด สูตรแต้จิ๋ว หรือขนมเปี๊ยะไหว้พระจันทร์ ChineseMoonCake สวรรค์ บนปลายลิ้น ที่ได้ชิม ได้ลิ้มลอง มังสวิรัติหรืออิสลาม ก็ทานได้ นักเที่ยวสายชิม หรือทุกท่านที่ได้ไปเที่ยว จังหวัดสุพรรณบุรี มักจะมาชิม มาลิ้มลอง ของดีเมืองสุพรรณ เพราะที่นี่มีขนมดี ขนมเด็ด ขนมเปี๊ยะสด สูตรแต้จิ๋ว ด้วยสูตรลับของขนมเปี๊ยะที่ส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่น ทั้งคุณภาพและรสชาติ ความใหม่ สด ที่อบจากเตา ทุกวัน อุดมด้วยคุณค่า ทางอาหาร และโปรตีน ขนมเปี๊ยะสด สูตรแต้จิ๋ว ไส้ถั่ว ไส้ฟัก ไส้ถั่วผสมฟัก ไส้ถั่วดำ เป็นเอกลักษณ์ที่ได้รับความนิยมอย่างไม่เสื่อมคลาย ถ้านับอายุการสืบทอดคุณค่าจนถึงวันนี้ก็ร่วม 80 ปีกันเลยทีเดียว ขนมเปี๊ยะสด สูตรแต้จิ๋ว หรือขนมเปี๊ยะสด ไหว้พระจันทร์ ChineseMoonCake ohowowgood ธนาคารสินค้า สนใจสั่งซื้อ หรือเป็นตัวแทนจำหน่าย ติดต่อผู้แชร์ลิงก์นี้ให้คุณ